นะว่าอะไรนะคะลูก
ถ้าว่าเป็นยังไงอยากอยากลง TikTok อ่าลงเลยนะ
อ๋อเขาลงเขาต้องทำยังไงมั่งอะลูก
ต้องต้อง
TikTok
เข้าไป TikTok
ต้อง เข้าไป TikTok
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็ยังไงต่อแม่
เอาแล้วก็ถ่ายเอาเพลงเลือกเพลงมา
แล้วก็ถ่ายเอาเอาเลือกเองมา
อืมมันต้องเต้นใช่ไหม TikTok
ใช่มันต้องเต้น
อ๋อเต้น แล้วท่าต้องเต้นท่าไหนบ้างคะ TikTok เขาถึงจะให้เราลงเขามีไหมกำหนดไหมลูก
ต้องต้องเปิดเพลงแล้วแต่ว่าเป็นจะกายจะเอาเพลงอะไรอ่ะ
อ๋อ
ยายดู
อ๋อ น่ารักน่ารักโอ้โห
หลานยายอ่ะ
อืม หลานยาย
จะมีหลานใครอ่ะ
อืมหลานยายจะมีหลานใคร
<laughs> เนื้อทองของยาย
สวยเหมือนใครอ่ะ สวยเหมือนยายเทียมไหม ต้องต้องไปทำไง
น้องข้าวสวยเหมือนใครคะลูก
สวยเหมือนแม่
เหมือนเหมือนแม่เหมือนแม่เหมือนใครอีก
อืม
ยายเทียมไหม
เหมือนยายเทียม
ว้าวไปซื้อมาจากไหนเนี่ยส่งมาใหม่เลยก็ เอฟ ซี เนี่ยคุณยายเออป้าเป็นจกายคนซื้อมาเนี่ย เนี่ยทางงานสองชุดเมื่อกี้สีขาวก็ตัวไหน ป้าซื้อมา
งามแท้
ยายยังบอกว่างามเลย
อืม โอ้โห เดินแบบเป็นไหมคะลูกเดินแบบเป็นไหมเออเดินนะชุดสวยอ๋อ นั่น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 
เดินนางแบบเดินยังไงบอกให้คุณยาย
โอ้โห อ๋ออ๋อนางแบบเดินอย่างนี้เหรอคะโอ้โห
เอาเก้าอี้ออกอ๋อนี่คือนางแบบเขาเดินเอาเก้าอี้มางี้แล้วเดินไปนู่นแล้วเดินกลับมา
อ๋อ เออเออ
เอาหมอนออกไว้ที่ลูกเกะกะของหนูอ่ะ
เออ อ๋อ
อ่าเดินพอเดินนางแบบเขาเดินแบบไหนเดินช้าๆเดินกลับมาลูก
เดินแบบ เผื่องานแฟชั่นเด็กเข้าลูก เผื่องานแฟชั่นเด็กเข้า
นางแบบเดินแบบไหน
อืม
วันแรกที่เดินให้แม่ดูแม่ขำกัน ขำแม่แบบนางแบบเขาจะเป็นแม่เดินแบบนี้
เผื่อ เออเผื่อแฟชั่นเด็กจะเข้าลูกอืมชุดสวย
ถ้าได้แบบเขาเรียกอะไร
อ๋อเดินแบบนี้ใช่ใช่
เออ
ปั๊ม
ขำ อื
เล่น
ม
เหมาะเลยนะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวซักก็ยืด
น่ารัก
เพราะว่าผ้ามันยังใหม่อยู่
อืม
พอสวมแล้วก็พอดีเลยนะ
ใช่
อืม ขาเรียวเล็ก ผอมเพรียวเก็บพุง โอ้โห
จบ
จบ
มันต้องไปทาน
ค่ะ
ว่าแล้วต้องไปทาน
ต้องใส่ถ่านเนาะ
ดีนะไม่ต้องไปซื้อ เขามีถ่านมาให้ด้วย
อืม อืม
จบ
อืม
แม่ก็เดิน Cattle, cattle, cattle.
เขาพูดอะไรนะคะ
ครับ บัวฮะ
เมื่อกี้เขาพูดอะไรนะโตโตะลูก
ฮะ
เมื่อกี้เขาพูดอะไรนะ เนี่ย
เนี่ยเหรอ
อ่า
ปอ
อ๋อค่ะ
ปอ อันนี้กดหัวใจ ว่าเป็นยังไงอยู่น้ำก็เทียนะ
ค่ะค่ะ
อืม นะหนูไม่เทให้ป้าเหรอลูก
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ป้าไม่หิวลูก หนูนั่นแหละ พูดไม่หยุดเลย ลมเข้า ลมเข้าปากคอแห้งหรือยัง <laughs>
ข้าวโพดข้าวโพดเสียงบอ
อ่า
ฮะ
ข้าวโพดเสียงวัว
อ้วก
ใช่ไหม
อ๋อ
นี่ก็รู้แบบนี้ รู้หนึ่งสองสามสี่
โอ้โห มันเป็นตัวโน้ตนี่น้องข้าวใช่ไหมลูก
อะไรเนี่ยเหรอ
เออ มันเป็นตัวโน้ตหนูหนูลองไล่เมื่อกี้ใหม่สิลูก
เออเสียงเพราะเว้ย
อ่า รู้ไหมมันมีชื่อด้วยนะ อ่าอ่าอ่าหนูกดตั้งแต่ตัวแรกสิ ไม่ใช่ โน้ตเมื่อกี้อะลูก โน้ต กดโน้ตเมื่อกี้อะ
เนี่ย
อ่า โด เร มี ฟา ซอน ลา ซี โด อ่า วันนี้ชื่อวันนี้ชื่อ
อ๋อเขามีชื่อของเขา
อ่า
มีเสียงหมา
ดอกเสียงหมา
ดอก
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อ กดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนู โอ้เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก